ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเครื่องดูดฝุ่น ฝันเห็นเครื่องดูดฝุ่น แปลว่าอะไร ฝันเห็นเครื่องดูดฝุ่น เหมือนสุขภาพจะย่ำแย่ คุณต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองให้มากแล้วนะ ฝันเห็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย คุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพอย่างมาก คุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ให้ระวังโรคเบาหวาน ความดันหัวใจ ไขมันในโลหิตสูง โรคอ้วน อ้วน ป่วย เสียเงินให้หมอเพราะป่วย มีดวงจะเสียเงินให้หมอเพราะป่วย ท่านกำลังมืดแปดด้าน และปิดกั้นไม่ให้คนไม่ดีเข้ามา ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีเพศตรงข้าม มีเพศตรงข้ามสนใจในตัวคุณ แต่คุณเนี่ยสร้างกำแพงปิดกั้นไม่ให้เขายุ่ง ตอนเนี้ยคุณกำลังมืดแปดด้าน คุณกำลังคิดมากในเรื่องการเงิน ตอนเนี้ยคุณเป็นห่วงเรื่องการเงิน มีคนมาจีบคุณแต่คุณไม่อยากจะยุ่งกับเขา คุณสร้างกำแพง มีคนมาจีบคุณ มีคนมาชอบคุณ มีคนสนใจคุณ แต่คุณตั้งกำแพง ไม่ให้เขายุ่ง คุณสนใจเรื่องการเงินเป็นหลัก บทสรุปเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านความรักและการเงิน คุณจะสามารถแก้ปัญหาทางด้านการเงินได้ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาติดพันคุณ ฝันเห็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย แปลว่ามีเพศตรงข้ามเนี่ย จะเข้ามาขอความรักจากคุณ เลขนำโชค 0 4 4 0 0 4 1 0 4 1 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ